นิทานธรรมะ วัฏจักรแห่งคำปากและผลกรรม บทที่ 1 สร้อยแสง ผู้มีวาจาเป็นอาวุธ ณ หมู่บ้านร่มเย็น ซึ่งตั้งอยู่ท่ามกลางหุบเขาเขียวขจี ผู้คนใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย และส่วนใหญ่ก็มีจิตใจโอบอ้อมอารี แต่ในหมู่บ้านนั้น มีหญิงสาวผู้หนึ่ง ชื่อสร้อยแสง นางเป็นคนที่มีรูปร่างหน้าตาสะสวย มีเสน่ห์ชวนมอง แต่สิ่งที่โดดเด่นกว่าความงามของนางคือ วาจา สร้อยแสงเป็นคนชอบพูดคุย สนทนาและแลกเปลี่ยนเรื่องราว แต่เรื่องราวที่นางแลกเปลี่ยน มักไม่ใช่เรื่องของตนเอง หากแต่เป็นเรื่องของเพื่อนบ้าน นางมีความสามารถพิเศษในการสังเกตข้อผิดพลาด ข้อบกพร่อง และเรื่องส่วนตัวของคนอื่นได้แม่นยำ และที่ร้ายไปกว่านั้นคือ ความสามารถในการปรุงแต่งเรื่องราวเหล่านั้น ให้เผ็ดร้อน น่าสนใจ และบิดเบือนไปจากความเป็นจริง เมื่อมีคนทำดีสร้อยแสงจากนินทาว่าทำไปเพื่อหวังหน้า หวังบุญใหญ่ ต้องมีเบื้องหลังที่ไม่ดีแน่ เมื่อมีคนทำพลาด นางจะขยายความผิดพลาดนั้นให้ใหญ่โตเกินจริง เป็นเรื่องตลกขบขัน หรือเป็นเรื่องที่น่ารังเกียจ วจีกรรมของสร้อยแสง เริ่มส่งผลต่อชาวบ้านในหมู่บ้านร่มเย็นอย่างช้าๆ แต่แน่นอน ความสนิทสนมของเพื่อนบ้านเริ่มจางหาย หลายครอบครัวเริ่มมองหน้ากันไม่ติด เพราะคำนินทาที่สร้อยแสงไปปล่อยไว้ แม้แต่คนที่ไม่เคยรู้จักกันดีพอ เมื่อได้ฟังเรื่องราวที่ผ่านปากสร้อยแสงมา ก็เริ่มมีอคติและไม่ไว้วางใจกัน บทที่ 2 เงามืดแห่งความแตกแยก วันหนึ่ง ป้ามาลี แม่ค้าขายขนมไทยที่แสนซื่อสัตย์ถูกสร้อยแสงนินทาใส่ร้ายว่า แอบโกงน้ำหนักเครื่องปรุง และใช้ของไม่มีคุณภาพใส่ในขนมทำให้ลูกค้ารายใหญ่หลายราย พากันหันหลังให้ป้ามาลี ธุรกิจที่เคยดี กลับซบเซาลงอย่างรวดเร็ว ป้ามาลีทั้งเสียใจและสงสัยว่าตนไปทำผิดอะไร ไม่นานหลังจากนั้น ลุงถนอม ช่างไม้ฝีมือดีที่เคยได้รับความเคารพจากคนทั้งหมู่บ้าน ก็ถูกสร้อยแสงกล่าวหาว่า รับสินบนจากพ่อค้าไม้ใหญ่ เพื่อทำลายป่าไม้ของชุมชน แม้จะไม่มีทักหลักฐาน แต่คำพูดของสร้อยแสงที่พูดซ้ำๆและเต็มไปด้วยรายละเอียดปลอมๆ ก็ทำให้ผู้คนเชื่อถือ ลุงถนอมต้องอยู่บ้านอย่างโดดเดี่ยว ไม่มีใครกล้าจ้างงาน เพราะกลัวจะถูกมองว่าเป็นพวกเดียวกับคนทุจริต สร้อยแสงไม่ได้รู้สึกผิด นางมองว่าการนินทาเป็นเพียงการพูดคุยสนุกๆ เป็นการบอกเล่าความจริง ในแบบที่นางคิดเอง นางยิ่งมีความสุข เมื่อเห็นชาวบ้านคล้อยตามคำพูดของนาง และให้ความสนใจกับนางมากขึ้น แต่นางไม่รู้เลยว่า ทุกคำพูดที่เปรียบเสมือนก้อนหินที่นางปาหกไปนั้นกำลังสร้างหลุมดำแห่งความทุกข์ให้แก่ผู้อื่น และกำลังจะย้อนกลับมาหานางในไม่ช้า
บทที่ 3 การย้อนกลับของวจีกรรม หลายปีผ่านไปสร้อยแสงแต่งงานกับชายหนุ่มต่างหมู่บ้าน ที่มองเพียงความงามภายนอก และความสนุกสนานในการพูดคุยของนาง และย้ายไปอยู่ที่เมืองใหญ่แห่งหนึ่ง ชีวิตของนางดูเหมือนจะดีขึ้น แต่สิ่งที่ตามนางไปด้วยคือนิสัยเดิมๆ ในเมืองใหม่สร้อยแสงยังคงใช้ปากของนางเป็นอาวุธเช่นเคย นางนินทาเพื่อนบ้าน นินทาเพื่อนร่วมงาน จนกระทั่งสามีของนางเริ่มรู้สึกว่า ทุกแห่งที่ไป ภรรยาของเขามักมีเรื่องบาดหมางกับคนอื่นเสมอ คำพูดที่ไม่จริงของสร้อยแสงทำให้สามีต้องพลอยเดือดร้อนและเสียชื่อเสียงไปด้วย เริ่มจากเพื่อนบ้าน เมื่อสร้อยแสงนินทาเพื่อนบ้านในที่ทำงานว่าขโมยความคิด เพื่อนบ้านคนนั้นพิสูจน์ความบริสุทธิ์ได้ และสร้อยแสงก็ถูกตำหนิอย่างรุนแรง จนต้องเปลี่ยนที่ทำงานใหม่ ไปถึงครอบครัว นางนินทาญาติของสามีว่าไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ทำให้สามีกับครอบครัวต้องทะเลาะกันหนักเข้า สามีของสร้อยแสงเริ่มทนไม่ได้กับคำโกหก และคำนินทาที่ไม่เคยจบสิ้น จุดที่วิกฤตที่สุดมาถึง เมื่อสร้อยแสงถูกเพื่อนร่วมงานกลุ่มหนึ่ง ซึ่งเคยถูกนางนินทา รวมหัวกันใส่ร้ายนางกลับคืน เรื่องที่ถูกใส่ร้ายนั้นเป็นเรื่องร้ายแรงและเป็นเท็จทั้งหมด แต่ด้วยความที่สร้อยแสงเองก็มีประวัติชอบนินทาและโกหกมาก่อน จึงไม่มีใครเชื่อคำพูดของนางเลย สร้อยแสงพยายามอธิบาย พยายามปฏิเสธ แต่เสียงของนางกลับถูกเกลื่อนหายไปในความเคลือบแคลงสงสัยของผู้คน ไม่มีใครเชื่อในความบริสุทธิ์ของคนที่เคยทำลายความเชื่อใจของผู้อื่นมาตลอด นางถูกไล่ออกจากงาน สามีทิ้งนางไป เพราะทนกับความวุ่นวายและไม่มีความสุขไม่ไหว นางกลายเป็นคนที่ถูกโดดเดี่ยวอย่างแท้จริง
บทที่ 4 แสงสว่างณปลายทาง สร้อยแสงกลับมายังหมู่บ้านร่มเย็นอย่างโดดเดี่ยว ใบหน้าของนางยังคงสวยงาม แต่แววตาเต็มไปด้วยความทุกข์และความว่างเปล่า นางไม่มีที่ไป ไม่มีใครต้อนรับ ชาวบ้านหลายคนยังคงจำเรื่องร้ายๆที่นางเคยทำไว้ได้ นางตัดสินใจไปวัดที่อยู่ท้ายหมู่บ้าน และนั่งอยู่หน้าพระพุทธรูปอย่างเงียบงันเป็นวันๆ โดยไม่พูดอะไรเลย เป็นครั้งแรกในชีวิตที่นางรู้สึกว่า ปากของนางไม่อยากพูดอะไรอีกแล้ว พระอาจารย์ในวัดเห็นความทุกข์ของนาง จึงเรียกนางมาสนทนา พระอาจารย์มิได้ตำหนิ แต่เล่านิทานเรื่องหนึ่งให้ฟัง ว่า กาลครั้งหนึ่ง มีหญิงชราคนหนึ่งชอบนินทาคนอื่น วันหนึ่ง นางเดินไปหาพระอาจารย์แล้วบ่นว่า ชีวิตนางเต็มไปด้วยความทุกข์ พระอาจารย์จึงมอบถุงผักกาดให้นางถุงหนึ่ง พร้อมสั่งว่า โยมจงนำเมล็ดผักกาดนี้ไปหว่านในทุกบ้านที่โยมเคยนินทา เมื่อเมล็ดงอกขึ้นมาหมดแล้ว ความทุกข์ของโยมก็จะหายไป หญิงชราตกใจและก้มลงกราบ พระอาจารย์เจ้าขา เมล็ดผักกาดมีมากมายเหลือเกิน ลูกคงหว่านไม่หมดในชาตินี้ พระอาจารย์ยิ้มอย่างอ่อนโยนแล้วกล่าวว่า ถูกแล้วโยม การที่เราหว่านเมล็ดคำพูดที่ไม่ดีไว้มากเท่าไหร่ การจะตามเก็บหรือแก้ไขผลของมันก็ยากเย็นแสนเข็ญเท่านั้น จงรู้ไว้เถิดว่า กรรมทางวาจานั้น รุนแรงยิ่งกว่ากรรมทางกายเสียอีก เพราะมันทำลายความเชื่อใจ ทำลายจิตใจ และความสัมพันธ์ และที่สำคัญที่สุด มันย่อมย้อนกลับมาสู่ผู้พูดเสมอ สร้อยแสงฟังจบก็ปล่อยโฮออกมา นางเข้าใจแล้วว่าความทุกข์ทรมานที่นางได้รับนั้น คือผลแห่งเมล็ดผักกาดที่นางเคยหว่านไว้ในใจผู้คน บทที่ 5 การชดใช้และการเยียวยา สร้อยแสงกราบลาพระอาจารย์และตัดสินใจเริ่มต้นชีวิตใหม่ นางใช้เวลาหลายปีในวัด ทำความสะอาดวัด ฟังธรรม และฝึกฝนการใช้คำพูดใหม่ 1. การสังวรวาจา นางฝึกการนิ่งเงียบ ไม่พูดในเรื่องที่ไม่สร้างสรรค์ ไม่พูดเรื่องของผู้อื่นโดยไม่จำเป็น 2. การพูดเพื่อเยียวยา เมื่อต้องพูด นางจะใช้คำพูดที่ให้กำลังใจ คำพูดที่เป็นความจริงที่สุภาพ และคำพูดที่เชื่อมโยงผู้คนเข้าหากัน 3. การขอขมา สร้อยแสงรวบรวมความกล้า เดินทางกลับไปยังหมู่บ้านร่มเย็น และไปหาป้ามาลีและลุงถนอม นางก้มกราบขอขมาด้วยความจริงใจ อธิบายถึงการกระทำอันโง่เขลาของตนเอง ป้ามาลีและลุงถนอม แม้จะยังมีความขุ่นเคืองอยู่บ้าง แต่เมื่อเห็นความสำนึกผิดอย่างแท้จริงของสร้อยแสง และเห็นความเปลี่ยนแปลงในตัวนาง ก็ค่อยๆให้อภัย ป้ามาลีกล่าวว่า คนเราผิดพลาดได้สร้อยแสงเอ้ย แต่ที่สำคัญคือการรู้ตัวและแก้ไข ดีแล้วที่ลูกกลับมาแก้ไขเมล็ดผักกาดที่ปลูกไว้ ลุงถนอมยิ้มอย่างอ่อนโยน การให้อภัยนั้นช่วยให้ผู้ถูกกระทำหลุดพ้นจากความทุกข์ได้ ลุงให้อภัยเจ้าแล้วสร้อยแสง จงใช้ปากของเจ้าสร้างความดี นับแต่นี้ไปเถิด สร้อยแสงค่อยๆ สร้างความเชื่อใจใหม่ทีละเล็กทีละน้อย นางไม่ได้คาดหวังว่าทุกคนจะกลับมารักและเชื่อใจนางในทันที แต่นางทำดีอย่างสม่ำเสมอ เป็นเวลาหลายปี ในที่สุด สร้อยแสงไม่ได้เป็นคนสวยที่มีวาจาเป็นอาวุธอีกต่อไป แต่นางกลายเป็นสร้อยแสงที่มีวาจาที่อ่อนโยน และใจที่เปี่ยมด้วยความเมตตา ผู้คนในหมู่บ้านเริ่มเชื่อมั่นในคำพูดของนางอีกครั้ง เพราะรู้ว่าคำพูดของนางเต็มไปด้วย ความจริงใจ และความปรารถนาดี นางใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างสงบสุข แม้จะไม่มั่งคั่ง แต่ก็เต็มไปด้วยความเคารพและความไว้วางใจจากผู้คน ซึ่งเป็นสิ่งที่เงินทองไม่อาจซื้อได้ นางได้ชดใช้กรรม และได้เรียนรู้กฎแห่งวจีกรรมอย่างลึกซึ้ง คติธรรมจากนิทาน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า วจีกรรมคือกรรมที่รุนแรง คำพูดที่ออกจากปากเรามีพลังในการทำลายและสร้างสรรค์มหาศาล คำนินทาเปรียบเสมือนลูกศรอาบยาพิษที่ทำร้ายผู้อื่น และพิษนั้นก็จะย้อนกลับมาทำร้ายตัวเราเอง ผลกรรมย่อมติดตามผู้กระทำ ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน ผลจากการนินทาว่าร้ายย่อมส่งผลให้ผู้กระทำได้รับความทุกข์ยาก โดดเดี่ยว ขาดความเชื่อมั่น และอาจถูกใส่ร้ายกลับคืนในที่สุด การแก้ไขกรรมที่ทำด้วยวาจา คือการหยุดพูดในสิ่งไม่ดี และเริ่มต้นใช้คำพูดที่สร้างสรรค์ สุภาพ เป็นความจริง และเป็นประโยชน์ รวมถึงการขอขมาต่อผู้ที่เราเคยทำร้ายด้วยใจจริง ระวังความคิด เพราะมันจะกลายเป็นคำพูด ระวังคำพูด เพราะมันจะกลายเป็นการกระทำ ระวังการกระทำ เพราะมันจะกลายเป็นนิสัย ระวังนิสัย เพราะมันจะกลายเป็นชะตากรรม